One, two, three, come on!
Come on, come on.
I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain. It's never ending. It's only something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go of this pain, am I complicitly betrayed? There's no air left to breathe. I'm drowning.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสู้กุสุคนนะจ้า เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วจ้า ช่วงเมามอยหอยสัง ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่พัทยานะคะ เพิ่งไปกินอาหารเช้ากันเข้ามานะคะพ่อใหญ่ก็นอนแอ้งแม้งอยู่บนที่นอนนุ่นจ้า สำหรับอาหารเช้าโตโต้วันนี้ก็มีลาบปลา แล้วก็ส้มหมู กุนเชียง ผัดวุ้นเส้น ข้าวสวยหนึ่งนะคะ อยากกินอะไรก็สั่งกินนะคะ อาหารอีสานบ้านเราเอ่ยอาหารไทยเอ่ยตอนเช้าเช้าตลาดเช้านะคะ แกนั่งกินอยู่ข้างตลาดพอดีโตโต้ก็ไปหาเดินตลาดเช้านะคะ ซื้ออะไรมากินกันที่ห้องเรียบร้อยแล้ว สำหรับโตโต้เองนะคะ แกก็กินที่ร้านไปนะคะ อยากกินอะไรเราก็กินเถอะค่ะไปถึงยุโรปจะไม่ได้คิดถึงมากนะคะ บ้านเราก็อาหารการกินหลากหลายอย่างนะคะ และก็ไม่ค่อยแพงด้วยนะคะ ทางยุโรปเราอยากกินอะไรก็พอได้กินอยู่หรอกค่ะ แต่กว่าจะหาสรรหาวัสดุผักมีสี่ใบนู่นนี่นั่นมาทำกว่าจะได้กินแต่ละอย่าง มันก็ยากนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่นี่แล้วก็กินให้เต็มที่ไปเลยนะคะ แล้วก็แบกน้ำหนักกลับไปกลับไปเพื่อสู้กับความหนาวนะคะ ไปถึงนู่นก็ อาทิตย์สองอาทิตย์ก็คงจะหนาวนะคะ ทุกคนค่ะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะ ทางพัทยาก็ดีนะคะ เมื่อวานนี้ก็มีมาทักทายสองท่านด้วยกันนะคะ ทั้งหญิงหนึ่งชายหนึ่งนะคะ ตรงที่แถวทางลงไปชายหาด จอมเทียนนะคะ ก็ดีใจมากๆนะคะ ได้เจอแฟนคลับ เอฟ ซี ใน ทักทายกันได้คุยกันนะคะถ้าใครเจอที่ไหนก็ทักทายได้เลยนะคะคุยกันได้เลยนะคะไม่เป็นไรค่ะอยากถามอะไรถามกันแบบตัวเป็นๆได้เลยนะคะมาบ้านรอบนี้ก็ดีใจนะคะได้เจอ เอฟ ซี แล้วตั้งสิบสองคนทีเดียวนะคะได้จับมือได้ทักทายได้พูดคุยได้เห็นตัวเป็นๆกันนะคะดีใจหลายด้วยค่ะขอบคุณหลายๆที่มาติดตามนะคะสำหรับช่องน้อยๆช่องนี้นะคะ แล้วก็วันนี้มีอะไรจะพูดให้ฟังค่ะวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่พัทยาแล้วจ้า หลากหลายเรื่องราวรอบๆพัทยาที่โตโต้ถ่ายทอดให้เห็นกันนะคะในคลิปวิดีโอเอ่ยไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวทะเลชายหาดพัทยาจอมเทียน วัดวาอารามต่างๆของพัทยานะคะ รอบนอกรอบในพัทยาเอ่ยแต่เที่ยวนี้ไม่ได้ไปเที่ยวเกาะล้านนะคะเสียดายนะคะไม่ได้ข้ามเรือร่องเรือเลยนะคะปกติโตโต้กับแฟนเองก็ไม่ค่อยชอบเล่นน้ำทะเลกันเท่าไหร่นะคะก็เลยไม่ได้ไปค่ะเที่ยวนี้ก็เลยวนๆอยู่แถวเมืองพัทยาหรือชานรอบนอกเหมือน อย่างวัดหลวงพ่อโสธรเอ่ยอย่างนี้ก็เพื่อนสาวอยู่ที่ระยองเขาขับรถมารับก็ได้ไปกันนะคะแล้วก็วัดสมานเอ่ยใกล้ๆกันนะคะ เราเป็นชาวพุทธเอ่ยอย่างโตโต้เอ่ยก็มีความเชื่อสายมูเตรูเอ่ยนะคะก็เอาเต็มที่ไปเลยนะคะเติมพลังกายจิตไว้ไปสู้งานสู้การกันต่อไปนะคะเพราะนานๆเรามาบ้านครั้งนะคะ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็คงจะมาอีกปีหน้านะคะแต่ ระบุยังไม่ได้เท่าไหร่ว่าเดือนไหน นะคะ เอาวันสุดท้ายแล้ววันนี้ก็อีกหน่อยก็จะพาพ่อใหญ่ไปอยู่แถวห้างนู่นแหละค่ะอากาศก็กำลังแสงแดดออกนะคะ ฝนไม่ตกแล้ว สองสาม วันก็ถือว่าดีนะคะสำหรับพัทยาช่วงนี้นะคะก็ว่าจะไปอยู่ทางห้างเทอร์มินอลเอ่ยหรือว่าเซ็นทรัลเอ่ยนู่นแหละค่ะวันสุดท้ายหาเลาะตามห้างแล้วกันนะคะ เมื่อคืน ไปเที่ยวบาร์นะคะไปนั่งบาร์คาเฟ่นี่แหละค่ะไม่ไกลจากโรงแรมมากนะคะไปเจอเพื่อนกันนะคะก็เป็นคล้ายๆรุ่นโตโต้เองก็อายุมากแล้วเนาะค่ะเฒ่าแล้วนะคะก็ได้เป็นประมาณว่ามามาสั่งแล้วค่ะซอยเป็นเหตุงานบาร์เสิร์ฟเอ่ยอะไรเอ่ยดูแลเด็กเอ่ยนะคะไปเจอเพื่อนกันตั้งแต่สมัยรุ่นเคยทำงานด้วยกันสิบกว่าปีที่แล้วนู่นแหละค่ะเคยทำงานร้านอาหารด้วยกันก็เลยคุย กันนะคะแล้วก็เจอลูกๆนะคะรุ่นน้องนะคะบาร์ที่เขาทำงานจะงานบาร์งานอะไรเราก็ไม่ว่ากันนะคะการหาเงินหาทองแต่ละคนก็จุนเจือพ่อแม่พี่น้องด้วยแล้วก็ อย่างน้อยเราก็ตัวรอดสำหรับตัวเรานะคะไม่เป็นภาระใครทางบ้านเราทาง สังคมก็ว่ากันไปนะคะไปเจอเพื่อนก็ดีใจอยู่ค่ะให้ดื่มให้อะไรกันไปก็คุยกันนางก็บอกว่า ฉันมีฝรั่งพอดีฝรั่งคนหนึ่งประเทศเยอรมันอยากเดินเรื่องให้ฉันไปเมืองนอกเมืองนาด้วยเธอคิดว่ายังไงเขาก็มาพูดเชิงปรึกษาเราเราก็เลยบอกนะคะ ว่าแต่ก่อนเพื่อนคนนี้ก็เห็นมีฝรั่งหลากหลายคนมาชอบมาติดหล่อนก็ ติดเที่ยวด้วยนะคะได้เงินจากฝรั่งง่ายสมัยนู้นนางก็ popular เหมือนกันนะคะแล้วก็นางก็ไม่ พูดก็พูดเถอะค่ะไม่ได้ว่ากันนะคะบางคนก็เห็นเงินมาง่ายมันก็ไปง่ายไม่เก็บไม่อะไรนะคะได้เงินจากฝรั่งคนนี้ก็มาเลี้ยงเหล้าเพื่อนเอ้ยเปิดนู่นเปิดนี่พากันแห่เที่ยวตลอดไม่เก็บไม่อะไรแล้วก็ฝรั่งก็คิดว่าตัวเองเขาจะรักตัวเองตลอดหลากหลายคนทีนี้ตอนที่โตโต้ทำงานอยู่ด้วยกันเพื่อนคนนี้ บอกให้เลือกคนนั้นคนนี้เป็นจริงเป็นจังนางก็ไม่เลือกนางก็คิดว่านางจะสวยอยู่ตลอดเวลาเนื้อหนังมังสาคนนะคะมันบ่ได้ตึงอยู่ตลอดเวลาเด้อค่ะว่าแม่นลูกโป่งพอได้สูบขึ้นสูบขึ้นนะคะบาดเท่าแล้ว ถึงคิวสุดท้ายแล้ว มีคนมาเลือกอยากเอาไผกับ กับว่าได้เลือกเต็มที่นะครับมีคนมาเอาเราก็ต้องรีบคว้าไว้ไม่งั้นมันก็เป็นคิวสุดท้ายแล้วหรือเปล่านะคะแล้วก็ฝรั่งทุกวันนี้ที่เขาจะมาเลี้ยงเด็กเลี้ยงอะไรมันมันน้อยแล้วค่ะถ้าเป็นรุ่นสิบกว่าปีที่แล้วห้าปีก่อนอะไรอย่างนี้ก็ยังพอลุ้นอยู่นะครับมีคนจะมา take care มา support มาเลี้ยงดูเด็กนะคะตามวงตามบาร์นะคะก็จะมีอยู่ตอนนี้มันก็มีเปอร์เซ็นต์น้อยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็บอกน้องๆอยู่ค่ะว่าที่ทำงานไปที่ถามว่าคุณแม่หนูก็อยากได้ผัวฝรั่งนู่นนี่นั่นอดทนนะคะ อดทนทำไปนู่นนี่นั่นดูจังหวะจะโคนไปด้วยแล้วก็ออนไลน์ไปด้วยสลับเสริมเติมกันไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ความอดทนเท่านั้นค่ะถึงเธอจะได้ฝรั่งเลี้ยงแล้วอย่างโตโต้เองถึงไปอยู่เมืองนอกเมืองนานะคะ ความอดทนก็ต้องตัวใหญ่กว่าช้างอยู่แล้วนะคะอดทนหลากหลายอย่างนะคะโตโต้เองก็บอกเพื่อนเพื่อนบอกว่าฝรั่งกำลังจะเดินเรื่องไปให้ไปอยู่เยอรมันโตโต้ก็เลยบอกนาง เขาถามเขาอยากได้ความคิดเห็นเราก็เลยบอกว่าเธอก็ใจเย็นๆถ้าได้ไปแล้วเราก็พยายามเปิดโอกาสเปิดใจ ให้โอกาสตัวเองถ้าเขาให้โอกาสเราแล้วสำหรับฝรั่งคนนี้เธอก็พยายามดูแลเขาให้ดีนู่นนี่นั่นอันไหนพอเอาใจเขาได้ก็เอาใจเขาไปไหนๆเราก็เดินทางนี้มาตั้งหลายปีแล้วเธอไม่อยากจะสบายเหรออยากจะมานั่งแข่งกับเด็กอย่างนี้เหรอถึงจะได้เป็นตำแหน่งมามาสั่งหรือผู้จัดการบาร์อะไรอย่างนี้ มันก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่เพราะเราอยู่จุดนี้เธอก็รู้อย่างเราผ่านตรงนี้มาหลายปีแล้วทำไมเธอไม่ไม่ใช่ว่าเพื่อนนะคะแต่ก็บอกว่าเธอไม่เบื่อไม่หน่ายบ้างเหรออยากจะมานั่ง แข่งกับเขาแล้วก็คุกคีตีมงกับเหล้ายากับสารพัดอย่างเราอยากดื่มไม่อยากดื่มเราก็ต้องดื่มเพราะหนึ่งเราอยากได้เงินทิปอยาก ได้เงินเปอร์เซ็นต์นู่นนี่นั่นแต่ละดื่มแต่ละดื่มเราได้เท่าไหร่ต้องแข่ง ขันกันกับเด็กด้วยอะไรด้วยโตโต้ก็บอกไป อย่างน้อยเราไปถึงเมืองนอกเมืองนาเราก็มีโอกาสเราก็คุยกันกับเขาถ้าเขาเป็นจริงเป็นจังได้ยินว่าคบกันแล้ว สองสาม ปีเป็นจริงเป็นจังแล้วก็วางแผนเราก็พูดไปค่อยพูดไปเอาใจเขาไปเอาใจเขามาใส่ใจเราเขาให้โอกาสเราแค่ไหนเราก็ว่าไป จะผ่านมากี่คนกี่คนถ้าถึงเวลาสมควรหยุดเราก็ต้องหยุดเราไม่ได้จะสวย หนังหน้าจะได้งามขึ้นตลอดทุกวี่ทุกวันมันไม่ใช่นะคะเนื้อหนังมังสาคนนะคะเพราะแม่นั่นนี่แต่ต้นไม้มันก็ยังเหี่ยวยังแห้งไปได้โตโต้ก็เลยพูดประมาณนี้กับเพื่อนไปนะคะจะโกรธก็โกรธจะอะไรก็แล้วแต่หล่อนนะหล่อนถามฉันฉันก็ตอบหล่อนเพราะเราก็นั่งดื่มด้วยกันเมื่อคืนนี้ก็เลี้ยงดื่มเพื่อนไปสามสี่ดื่มเหมือนกันค่ะเราก็นึกถึงตอนเราทำงานเอ่ยอะไรเอ่ยสมัยก่อนใครมาทำงานที่บงที่บาร์เขาก็อยากได้เงินทั้งนั้นเราก็ช่วยเพื่อนด้วยนะคะนานๆมาเจอกันทีถ้าปรึกษาเราก็บอกได้ อย่างน้องนุ่งเหมือนกันนะคะที่ทำงานที่นั่นเขาก็ถามคุณแม่เอ้ยเห็นคุณคุณแม่นี้มากับแฟนคนเดิมหรือคนไหนคนไหนก็ช่างเถอะหนูแต่คนนี้ถือว่าเป็นคนปัจจุบันแล้วกัน สมัยก่อน ไม่ได้ง่ายแต่ก็ได้ไม่ยากนะคะ <laughs> สวยไม่สวยอย่างน้อยเราก็มีสิทธิ์เลือกนะคะสมัยนู้นเรายังมีสิทธิ์เลือกฝรั่งบ้างแต่สมัยนี้ฝรั่งมันเลือกเรานะคะส่วนมากนะคะเธอจะมีกี่คนสี่คนห้าคนหกคนเจ็ดแปดคนสิบคนก็แล้วแต่เธอเถอะค่ะไม่ใช่ระเบิดนะคะการที่จะไปหาฝรั่งไป take care ฝรั่งอยู่กับฝรั่งมันไม่ใช่ระเบิดจะได้ระเบิดตูมตูมตรงนู้นตรงนี้ถ้ามันระเบิดได้มันระเบิดทั่วพัทยาไปเรียบร้อยแล้วโตโต้ก็ว่านะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นจะไทยหรือเทศใครๆก็อยากจะมีผัวคนเดียวนั่นแหละค่ะถ้าผัวเขาดีพร้อมที่จะดูแลเราให้อนาคตอนางอเราได้นะคะไม่มีใครหรอกค่ะจากจะมีพร้อมกันสิบผัวยี่สิบผัวมันสนุกอยู่ค่ะเรื่องที่มันสนุกแต่เรื่องอื่นมันก็จะทุกข์ตามมานะสิมันจะแบ่งสรรปันเวลาเดี๋ยวสมองก็จะระเบิดเอาโตโต้ก็ว่างี้นะคะสำหรับโตโต้เองช่วงที่ก่อนจะไปอยู่เมืองนอกก็มีอยู่ สี่ห้า คนให้เลือกไงคะอย่างเลือกแฟนคนนี้ก็คือไลฟ์สไตล์ใกล้เคียงกันพายิ้มก็ยิ้มพาหัวเราะก็หัวเราะพาไปไหนก็ไปแล้วการงานเขาด้วยเราก็อ่านเกมนู่นนี่นั่นของเขาอยู่เราคิดว่าลงตัวเราถึงเลือกเขานะคะไลฟ์สไตล์ก็ใกล้เคียงกันแกก็นิสัยดีใจดีนะคะส่วนหนึ่งนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นดวงชะตาวาสนาของแต่ละคนมันก็แตกต่างกันไปบางคนได้ผัวเดียวเจอฝรั่งคนเดียวเขาก็เลี้ยงเราไปเลยดูแลเราทั้งพ่อแม่พี่น้องหรือว่าให้อนาคตอนางอเราได้นะคะบางคนสิบผัวยี่สิบผัวเป็นพันผัวกว่าจะเจอคนดีเจอคนที่ร้อยคนที่พันก็ว่าไปนะคะ การจะมีกี่คนมันไม่สำคัญหรอกค่ะขอให้เราเจอสักหนึ่งคนที่รักเราจริงพร้อมที่จะดูแลพร้อมที่ให้โอกาสพร้อมที่จะให้อนาคตเราได้เราก็หยุดนะคะ ที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นกำไรชีวิตถือว่าเป็นประสบการณ์นะคะสอนกันมาสอนกันมาสอนกันมาแต่ละคนก็อยากมีผัวหนึ่งเมียเดียวนะคะถ้าเลือกได้นะคะคนไทยก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีคนที่เขาดีก็ดีนะคะอย่างโตโต้เองก็เคยมีแฟนคนไทยแต่เจอแบบไม่ค่อยดีมาตอนนั้นเราก็ยังอายุยังน้อยอยู่นะคะรักเขามากเกินไปนะคะอะไรก็เขาเขาเขา ทีนี้กว่าจะหลุดออกมาแล้วโอ้โลกใบนี้มันเปิดกว้างนะคะสำหรับเราอยู่ผู้ชายเป็นล้านล้านคนรอรอเราอยู่พอเราหลุดออกมาจากตรงนั้นเราก็จะคิดแบบนี้นะคะ นี่แหละค่ะโตโต้ก็เลยบอกแต่ละคนแต่ละคนจะทำงานอะไรเราไม่ว่ากันเรารู้อยู่ถึงคนอื่นไม่รู้เราก็ไม่ต้องไปอธิบายหรอกค่ะอธิบายจนปากหลุดออกมาก็ไม่มีใครทุกคนจะมาเข้าใจเราหมดหรอกแต่เรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่เราทำเพื่อใครอย่างน้อยเราก็ทำเพื่อตัวเราถ้าเรามีความสุขหรือมีโอกาสที่ดีมันก็ดีสำหรับตัวเราวันข้างหน้าถ้าเราจะได้ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องอยู่ด้านหลัง เราก็เป็นพลังขึ้นมานะคะเราค่อยๆคิดค่อยๆอ่านเกมไปทุกวันนี้ฝรั่งเขาก็ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้มากนะคะการที่เขาจะมาเมืองไทยมาหาเด็กมาหาผู้หญิงหา เพศไหนก็แล้วแต่เขาก็ต้องมีความรู้มาแล้วหน่อยหนึ่งมีประสบการณ์มาบ้างส่วนหนึ่งนะคะได้ยินนู่นยินนี่เพื่อนฝูงเอ่ยอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตเขาก็ตีแผ่ออกมาฝรั่งเขาก็รู้มามากแล้วนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เหลือฝรั่งให้เราเลือกหรือว่าไม่เหลือฝรั่งที่จะมารักมาชอบเราแต่ยังไงเราก็ต้องอดทนนะคะสำหรับพัทยาเองก็ทุกวันนี้ไม่ใช่ว่าบาร์หรือว่าร้านอาหารทุกอย่างก็อยู่กันด้วยความหวังถ้าทำมาหากินกับนักท่องเที่ยวอยู่นะคะหวังว่านี่แหละค่ะหน้าไฮปีนี้เริ่มเกือบ กลางเดือนหน้าไปนะคะก็ไล่กันไปนะคะตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภาไปก็หวังว่าจะดีขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโตโต้เองก็บอกไม่ถูกนะคะเพราะน้ำมันแพงอะไรแพงตั๋วเครื่องบินแพงด้วยที่จะมาบ้านเราไม่ใช่ว่าทุกคนจะมาเดินทางกันไกลๆได้ขนาดนี้นะคะส่วนมากถ้าเวลาไม่เยอะอย่างโตโต้เองวันข้างหน้าก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะถ้าตั๋วเครื่องบินแพงมากเวลาเรา ยังไงก็อาจจะเที่ยวทางยุโรปด้วยอะไรด้วยว่ากันไปนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะไม่ไม่ว่าเพื่อนฝูงทำงานที่พัทยาเอ่ยแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนทุกๆอาชีพนะคะช่วงนี้ก็ยุค รู้ๆกันอยู่นะคะยุคข้าวยากหมากแพงเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะยังไงก็ขอบคุณทุกทุกคนที่ให้ กำลังใจกันด้วยดีเสมอมานะคะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงปลอดโรคปลอดภัยจ้า ติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อจ้า บ๊ายบายค่ะ